สวัสดีครับพี่น้องเฮียย่อยเฮียยางท่าแป้งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย อยู่คนเดียวมีคนเบิ่งกล้องให้พี่น้อง อันนี้เขาอาบแป้งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้เมนูพี่น้องเดียวเห็นบอก ปิ้งซีนแล้วก็ปิ้งปลาหมึกแห้งพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง เอาปลาหมึกแห้งเอามาโชว์ให้ก็ได้ เอาตอนซีนน้ำพี่น้อง มันจังบ่เคียงเนาะ เอาจังซี่ เอา พี่น้อง ขาวๆนี่แป้งเด้อพี่น้องเด้อ มา ต้องใส่ใหญ่ห้าง ตำบักข้าวปุ้นพี่น้องเลย ซิมกันละ นี่อันนี้อยู่เด่น นี่ก็มาห้อง ครับ เจ็ดครับ เฮ็ดเองกินเอง ปลาหมึกแห้ง เนื้อบรรทุกแล้วมันบ่อยากหยาบเด้อพี่น้องเด้อ หยิบเอาเลย เอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮ้องมันอย่างเงี้ยมันเป็นเส้น โอ้ครับ มันแห้ง โอ้ย มันแนวหยาบๆพี่น้องเอ้ย เอามือแห้งในตอนย่างเลยต้องกินเลย ก่อนอบนะ ไว้เนี่ยเว้ย กล้ามที่ใหญ่ กล้ามมันใหญ่อยู่ใหญ่กว่าเก่า ดูคุณเนาะ กำคันนะครับ คืนนี้กินกับปุ้นแทนเขา แมงเม่าเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ดู อันใดยังบ่ได้ขอโทษพี่น้อง ยังบ่หัก มื้อนี้ข้าวปุ้นข่อยมันขาด เพราะว่าข่อยตำนะ ข่อยบ่ได้ยั่วๆ เอา ข่อยตำมันเลยขาด มันส้มสมชื่อ งามแต่ว่าไปอยู่ไส มันยังบ่ขาด แมงเม่าหมุนออกมาทางไหนวะ หลายครับ แมงเม่า แต่อยู่ตู้หน้าต่างมันยังหมุนเข้ามา ถ้าบ่เปิดไฟมันก็มืด อันนี้เปิดไฟเหมือนแมงเม่าแบบนี้ครับ เสียงพัดลมนะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวออกให้พี่น้องว่ามันดังแฮง พัดลมถือมันจะดังแฮงกว่า พี่น้องหยาบๆ พี่น้องเด้อ ตำสวัสดีแล้วเงี้ยหน่อยเงี้ยยัง มือหยุมเอารถ นี่มันดีซักได้บ่ล่ะนี่ ตำพอดีกินเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ปวดเครื่องเทศ เส้นบก เส้นข้าวปุ้นโบราณขาดหมด อันใดยังบ่ขาดกลืนเอาเลยเด้อพี่น้อง ของแท้ กลืนเลย แต่ บ่เหี่ย กินเมนูนี้แล้วเพราะว่าเขาปวดกรามหมดเลย วันนี้บ่ไปนอนเนาะ สาวมันคือสิม่วนเนาะ มื้อนี้หมดมื้อเลย พากันเฮ็ดเนาะ หัวงัวกินเนาะ เห็นเพิ่นม่วนนำพี่น้องบ่เป็นก็ดีใจ ดีใจนำเพิ่น สงสัยเพิ่นเดินทางบ่ได้เฮ็ดคลิป สิพากันเมียนะ ปกติเพิ่นลงคลิปมาแล้ว โทรไปหาเพิ่น เพิ่นว่ากำลังขี่รถอยู่อะนะ คลื่นมันก็บ่ค่อยดี เลยบ่ได้เว้ากัน ว่ามาเฮียนก่อน โทรไปหาลูกข้อยก็บ่ได้รับ แม่หมอนได้ว่าไปไสบุ เพิ่นอยู่นำยาย สงสัยยายบ่ได้เอามือถือวางใกล้โตอะไรบ่ ว่าไว้โทรเล่นนำ บ่มีคนรับ ว่าเพิ่นอยู่ไหนอยู่ยายนะ โทรไป ให้ก็บ่รับ ถามแม่นอนเฮียนนี่โทรไป ปลาหมึกยังบ่หยาบทั้งสิ้น เออ แต่นี่พอกินได้ นี่แหละเขาว่าซี้นเอ็นเนาะ โอ้ย ปลาหมึกหมกสมองกินบ่เป็น เห็นบ่เป็นอยากนำ เป็นส่งมาอ่าน เฮ็ดจั่งใดกินผู้สมองมาก็สิหมกแล้วมั้ง อันหนังใส่บ่มีเหี่ยวออก เอาเมื่อมันบ่กินเบียร์มันเบิ่ง มันก็สินั่งเฝ้าแล้วเพิ่น ถ่ายคลิปสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้อะ อันบ่าวเพชรไปนำ บ่าวเพชรก็ถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นก็สินั่งเดือด อันนี้บ่าวเพชรบ่ไป เพิ่นบ่กินเบียร์ เพิ่นเลยถ่ายเอา มันเป็นเด่นมา โอ้ พี่น้องเห็นชัดบ่ อันใดเนี่ยบ่ขาดแบบลึกเลย ต้องทอดใหม่ๆ กรอบๆ ยำๆ ไปต้องทอดใหม่ๆ โอ้ เผ็ด สุดยอด เผ็ดแล้วพี่น้องนะ ใส่น้ำตำข้าวปุ้นป่ะ ค่อยตำมันเอาสาก สากมันมาเลยนะ แมงมองมากเนาะ เฮ้ย อิ่มแล้วบัดนี้ แมงมองเต็มหน้าต่างเลย มันหมุนเข้ามาแล้ว มาแล้ว น้ำพอดีกินยาของนะพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณการติดตาม และไลค์แชร์ ขอบคุณคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ สิด่าสิว่าอันใดก็ขอบคุณที่มารับชมใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณจากใจ ที่ยังพี่น้องยังเบิ่งยังแยงให้ สวัสดีครับ